พี่ไตรทำอะไรอยู่คะทำไมยังไม่นอนอีก
คิดถึงปิ่นไงก็เลยออกมาเดินเล่น
เห็นนายสุขบอกว่าคนดูแลปิ่นทั้งสาวแล้วก็ทั้งสวยด้วย พี่ไตรต้องส่งเขากลับนะคะแล้วปิ่นจะให้ที่สูงเขาเปลี่ยนคนใหม่ให้
โถคิดมากไปได้ นี่เขามีลูกมีสามีแล้วนะ นี่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย จะคุยไหม พอดีภรรยาผม อ๋อเขาหายไปไหนเราไม่รู้อะ ฮัลโหล ปิ่น
พี่ไตรพี่ไตรคะ พี่ไตร ปิดเครื่องเหรอ
แบตหมดดิ
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยพี่ไตรถึงตัดสายทิ้งอ่ะ
คุณหมอรักษายังไงทำไมหลานฉันเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ปิ่นพยายามแล้ว พยายามที่จะลืมแต่ปิ่นลืมไม่ได้อะค่ะ
คุณปิ่นไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ อาการแบบนี้มันเกิดได้กับทุกคนค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราระบายความรู้สึกจริงๆในใจออกมามันจะดีกว่าการหลอกตัวเองนะคะ
ปิ่นไม่เอาแล้วปิ่นเบื่อ ปิ่นไม่อยากรักษาแล้วค่ะ3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่รักษามานี่มันมีอะไรดีขึ้นเลยอะหมอหลอกปิ่นยังไงปิ่นก็ไม่มีทางลืมได้ น้าแมนคะ พาปิ่นกลับคุ้มกุหลาบเดี๋ยวนี้นะคะปิ่นจะกลับบ้านค่ะปิ่นจะกลับบ้านน้าแมนค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆตั้งสติหน่อยลูก
ไม่ค่ะปิ่นจะกลับไปหาพี่ไตร ป่านี้พี่ไตรเขาอาจจะจำอะไรได้แล้วทิ้งปิ่นไปแล้วก็ได้ค่ะน้าแมนน้าแมนพาปิ่นกลับเดี๋ยวนี้ค่ะน้าแมน
อุ้ย คุณปิ่น คุณปิ่น ทำไมหลานเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ